ได้มาแล้วนะครับ เครื่อง Spring Green Evolution Vacuum Sealer VC-ECO gen สอง นะครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ที่เพิ่งออกมานะครับ ของทางบริษัท อ่า เราจะมาแกะกล่องกันนะฮะ อันนี้กล่องด้านอีกด้านหนึ่ง เราจะให้ดูทุกมุมเลยนะฮะ ดูอย่างละเอียดเลย อ่า เราจะค่อยๆแกะให้ให้ดูด้วยกันนะฮะ อืม ภายใน อันนี้จะเป็นซับด้านข้างนุ่มๆนะครับ ซับไป เรามาแกะ เรามาค่อยๆแกะดูกันนะ อืม ข้างในแถมอะไรมาด้วยเนี่ย น่าจะเป็นถุงนะฮะ น่าจะเป็นถุงสุญญากาศ ถุงสุญญากาศครับ ไซส์ไหน ไม่แน่ใจว่าไซส์ไหน อ่า เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกัน อืม ตัวเครื่องสวยงาม เป็นรุ่นใหม่ที่สวยงามจริงๆ มีปลั๊ก เครื่องก็ไม่ใหญ่มากครับ ประมาณ หนึ่งไม้บรรทัดได้ ความยาว อืม สวยงามครับ ใหม่เอี่ยม เครื่องสวยงามครับ นี่เป็นแท้งนะครับ แท้งอยู่ด้านหลัง ปลั๊กนี้ไม่สามารถถอดได้นะครับ จะติดกับตัวเครื่องมาเลย สวยงาม เดี๋ยวเรามาแกะดู สวยงาม ใหม่เอี่ยม ปุ่มตรงนี้มีสี่ปุ่มนะครับทั้งหมด อันนี้เป็นโชว์ไฟ อันนี้เป็นแท้ง แท้งนี้ผมยังไม่ได้เรียนรู้วิธีการถอดนะครับ ก็ลองไปเรียนรู้กับทางบริษัท เขาจะมีช่องของบริษัทเขาอยู่ อันนี้ผมแค่มารีวิวให้ดูสำหรับผู้ซื้อมาใช้นะครับ อืม สวยงามเลย เนียนเนียนเนียนครับ เดี๋ยวถ้าลองใช้ดูยังไงเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ มา โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอนวิธีการใช้เครื่องซีลสูญญากาศนะฮะ ที่เราเพิ่งแกะกล่องมาเมื่อกี้ เราจะมาทดสอบการซีลถุงนะครับ นี่เราทดลองจากการซีลหมูสดนะครับ ยังไม่ได้ตากแดด ยังเป็นหมูสดอยู่เลย เริ่มต้นเราก็กดลิ้นออกมาก่อน เปิดฝานี้นะฮะ แล้วกดลิ้นออกมา ลิ้นจะทำงานนะเห็นครับ เราก็เอาถุงเสียบเข้าลิ้นอย่างนี้ จากนั้นเราก็ปิด ปิดเราดันให้แน่นเลยนะครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึง เพราะลิ้นมันจะดึงเข้าทีหลังอยู่แล้ว กดให้ลงต้องใช้แรงแรงนิดนึง
นั่นลงแล้ว
อืม จากนั้นเราต้องตั้งเวลานะครับ ถุงนี้เป็นถุงซีล จากบริษัทเลย สปริงคลีน เราจะเริ่มการ สตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะ ดูดอากาศ มาต่อไปเป็นพริกแห้งนะครับ เราจะลองซีลพริกแห้งดู ชวบ จากนั้นเราเปิดเครื่องออก เปิดลิ้นออกมา เสียบเข้าไป ปิดลิ้น อาจจะใช้แรงนิดนึง กดตัวนี้นะฮะ พออากาศหมดปุ๊บ
ก็มันไม่หมดเองเหรอ
เราก็เก็บเก็บลิ้นนะฮะ จากนั้นมันจะซีลอัตโนมัติครับ อ้าว ดังสามที แปลว่าซีลเรียบร้อยแล้ว ลิ้นชักมันจะ ออกมาเองอัตโนมัติ เพื่อที่ซีลอันต่อไป ไปซีลพริกนะครับ ใส่พริกลงไป พอเราซีลเราก็จะสามารถที่จะเก็บพริกได้ ได้นานนะฮะ อ่าเราเปิดฝา เอาถุงแทงเข้าลิ้นตรงนี้นะฮะ โอเค จากนั้นเราก็ปิด ตอนปิดเราต้องออกแรงนิดนึงนะฮะ จากนั้นเราก็ เกลี่ยถุง กดที่สตาร์ท อืม แน่นเชียว จากนั้นเราดึงลิ้น ดึงลิ้นเสร็จปุ๊บ เครื่องซีลถุงก็จะทำงาน โดยการซีลถุงอัตโนมัติครับ อ่าเซนซีลเสร็จแล้วจะมี เสียงดังสามที่ นั่นหมายถึงว่าเสร็จแล้ว เราก็เปิดขึ้นมา และลิ้นมันก็จะออกมาอัตโนมัติ นะฮะ โอเค เรียบร้อยดี อือหือแน่นมาก โอเคก็จบคลิปสาธิตวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้ เก็บลิ้น อันนี้เอาลิ้นออกนะฮะ ลิ้นดูดอากาศ ใช้งานง่ายมาก อันนี้ก็เป็นตัวตั้งเวลา ความร้อนสำหรับปิดปากถุง ใช้เวลาแค่ไหน อันนี้เป็นแท้งฮะ สำหรับ รองรับน้ำเวลาลิ้นดูดอากาศ ดูดน้ำในถุงออกมา มันก็จะมาตกอยู่ในนี้ ถอดง่ายฮะ สามารถถอดตรงนี้ทำความสะอาดได้เลย เมื่อกี้ซีลหมูสด มีน้ำค่อนข้างเยอะ แต่น้ำก็ยังไม่ออกมา เพราะว่า มันสามารถ ซีลในพวกที่มีน้ำเยอะๆได้ พอสมควรอยู่เหมือนกันฮะ โอเค จบคลิปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ชึบ